โอ้ พี่น้อง ดำนาครับ ดำนา นาดำ ดำนานะครับผม
ดำนาซ่าก็มักอยู่มันเนี่ย
โอ้ย ดำนา นาดำ ยังมีก็ยังมีนาดำครับผม วันนี้มาดำนาครับ มาลงแขกพี่น้อง มาส่งแหงนะครับผม เบิ่งครับเนาะ เบิ่งมัดกล้าบ้านผมครับผม หลังจากเราถอนกล้าแล้วก็ มื้อนี้เอามาปักดำนะครับผมพี่น้อง
ดำนาเด้
อันพื้นนี้ลงแขกก็เริ่มสิหมดจากบ้านเฮาแล้วครับผม อันนี้เหลือสามสี่คนครับผม เหลือสามสี่พนอครับในวันนี้ ส่ำนี้แหละครับผม กล้างามๆ พี่น้องเอ้ย บุญครับผม
พุ่นนะ ไปดำพุ่นนะ
ไป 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 ไป
ไปตู้ไฟ
ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ชาแนล เป็นกำลังใจด้วย ขอบคุณครับ ช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าก็ได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นหน้าโคกครับผม พี่น้อง มีแต่หินครับผม แข็งๆ ครับผม เบิ่งนี่ครับผม บ้านผมดำประมาณนี้แหละครับผม พี่น้องครับผมนี่ แต่ขาสั้นพี่น้อง บ่ฮ้อน
แต่ขาสั้นพี่น้อง อ้าว กาเป็น
เฮ้ย เพิ่งมึงกองกองเอ้ย
มือจะเจาะขาสั้นแล้วยึกวิ่งเนาะ
กางามๆ พี่น้อง เบิ่งกา
โอ้ มือกาจะมือเลย
คนโซ่ชาแนล ดำนาโชว์
มีแต่หยัง มีแต่หยัง ลงเรือแต่หยัง
มีแต่หัวใจนี่แหละ เอาพี่น้อง มันจะบ่ได้ย่างหลายเทื่อครับผม แต่คลิปเดียวนั่นแหละ ชาวนาครับ ชาวนา ชาวนาต้องอดทน กับราคาข้าวที่ลดลงเรื่อยๆ ครับพี่น้อง บุก ดำนา ตัวเกลียว
เราโชว์ไอ้ตู้ซิ่งไง
ดำนาน้อง ดำนา นาดำ ดำนา
นะ ตั้งจุดเจือเจ้าเด้อ
นาดำ ดำนา นาโนน ดินแข็งแข็งพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
มีรถไถแต่ไถนา
มีรถแทรกเตอร์แต่ว่าดินแข็งพี่น้อง
เออ
ไป นาบ้านผมดำนี่เด้อ ดำแบบนี้ บ่ได้อุ้ม บ่มาอุ้ม เอาทีละกำเอาครับผมพี่น้อง ตายแล้ว กว่าจะได้เข้าครับพี่น้อง บ่ได้ง่ายเลยครับ เจ็บเอว นาดำคำเพียรหมดเลยเนี่ย นี่ คนโซ่เห็นบ่
ดูกสันหลังของชาติ ดูกสันหลังของชาติ
อันนี้คือดูกสันหลังของชาติ ทำนาตากแดดนาดำ เป็นหว่านสองสามรอบมันบ่แตกหน่อ มันเน่าหมดครับผม เพิ่นเลยดำเอา ปีนี้ฝนตกดีครับผม ฝนตกหลายก็ข้าวก็บ่แตกหน่อนะครับผม เฮ้ย เตะ จะ เตะ เตะคือปลิง คนโซ่ดำนา คนโซ่แชนแนล เบิ่งแล้วก็กดติดตามให้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจแน่ ให้ช่องน้อยๆนะครับผมพี่น้อง มีทั้งสาระและก็บ่มีสาระนะครับผม ดำนา บัตตะลิง
ถ่ายรูป
บ้านผมดำแบบนี้แหละครับ เอาถอนกล้าแล้วก็มาปักดำแบบนี้แหละครับผม ส่วนมากก็บ่ค่อยดำครับ ชาวบ้านก็มีหว่านครับ แต่เจ้านี่เพิ่นสิได้ข้าวหลายเพิ่นว่า
นะคะ
ฮะ
เจ้านี่มันหลาย มักดำนา
เพิ่นว่านาดำได้ข้าวดีกว่านาหว่าน ก็แม่นอยู่ครับผมพี่น้อง แต่นาดำมันหลายขั้นตอนนะครับผม นาหว่าน หว่านทีเดียวจบ ผลตามมาก็เพียบครับพี่น้องเอ้ย ถ้านาดำก็ดำแล้วก็คือจบครับพี่น้อง ปัญหาตามหลังบ่ค่อยมี นาหว่าน ถ้าหว่านแล้วก็ ถ้าบ่ถึงจังหวะก็มีหญ้าเกิดขึ้นนะครับผม มีหญ้า หญ้านี่อย่างนี้ครับผม ปุ๋ยก็เปลืองนะครับผม แต่ว่าบ่มีขั้นตอนบ่ได้หลายนะครับ โอเคพี่น้อง ขอตัวดำนาก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ของหน้าก็จะให้
ผมไม่ต้องดีขอให้ ผมยายนี่ให้เก่งครับพี่น้อง ยายนี่ให้เก่งครับ เบิ่งหน้าตาเราเป็นญาติผมเลยบ่กล้า ครับผม คลิปนี้จบสนิทครับผมครับ ละออกุณะกุได สวัสดีครับ